หมูเหมยซาน โอ้โห ตัวแม่ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ได้เข้ามาชมช่อง The Yuth Story นะครับ ในคลิปนี้ในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาชม ผมไปช่วยพี่สาวและหลานสาวไป ขนหมูไปเอาหมูที่พี่สาวได้ไปติดต่อซื้อไว้ ในหมู่บ้านถัดไปนู้นนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะตามพี่สาวแล้วก็หลานสาวไปช่วยเขาขนหมูกันนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะครับ ในคลิปนี้ ครับจากหมู่บ้านผมไปยังหมู่บ้านถัดไปที่พี่สาวและหลานสาวจะไปเอาลูกหมู ระยะทางก็ประมาณสามกิโลน่าจะได้นะครับ นี่นะครับมาถึง คอกหมูของ ชาวบ้านที่จะขายลูกหมูให้พี่สาวแล้วนะครับ นี่ครับลูกหมูที่พี่สาว มาติดต่อไว้จะมาซื้อนะครับ หมูเหมยซาน โอ้โห ตัวแม่ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ มีสองคอกนะครับ นี่ครับ โอ้โห ตัวแม่ตัวเบ้อเร่อเลยครับ พันธุ์เหมยซานนะครับ อืม คอกนี้มีลูกหมูทั้งหมดแปดตัวนะครับ คอกฝั่งนี้ก็มีแปดตัวเหมือนกัน นี่แหละครับ โอ้โห ลูกหมู คอกละแปดตัว เดี๋ยวเราจะมาจับลูกหมูใส่กระสอบกันนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของ จับใส่เองนะครับ เพราะว่า ตัวแม่อยู่ในคอก ถ้าผมเข้าไปจับ เดี๋ยวอาจจะโดนกัดได้นะครับ เดี๋ยวเอาอาหาร ไปล่อตัวแม่ให้กินอาหารฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะจับ ตัวลูกฝั่งนี้นะครับ
哎，你在奥头盖的亏了。
这个咱红我放一个，我没光跑去了不是你给。那个么子嘛的，你都搞吧，你来跑了那年么没洗菜，
ก็มันเนาะ
嗯，那个那个就不让么快呢，我妈都นี่มาที่แกที่แกเนี่ยมือที่ปุ้ยก็จะโซ่แล้วนั่น
เออไม่ได้กอดกูเนี่ย
แล้วก็ กลัวว่าอาจารย์น้องโง่จะดีหรอ อาโมขีดเลยเขาปล่อยแล้วเนี่ยค่ะเนี่ย เออแล้วนี่ค่ะเออเออ แต่น่าจะพระ อีเสื้อดูเดียว ดีไร
ร้องนะหมูนี่โอ้โห
ถ้าเราพูดกันดู ก็ไม่ว่าเด็กนี่
โอ้ดีไม่ดื้อไม่ร้องอะ ลงไป
ไงข้างก็ชัวเอ๊ะ
นี่แหละครับ ก็จับลูกหมูคอกแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอาใส่กระสอบมัดปากถุง เดี๋ยวจะมาจับคอกที่สองกันต่อครับ
ไก่จ้าหนูกับเขาจ้าไปอะไรที่ดู โอ้แต่ก็ได้หมดเนี่ย แต่ไม่ใช่แล้วจะโดนเนี่ย
เออพี่ทอดดีละ
พี่นึกว่าจะเนี่ย
เอาละครับ ได้หมูครบแล้วครับ
ค่อยค่อยตัวคนแต่ค่อยเออเนี่ย
เดี๋ยวต้อง รีบกลับแล้วครับ ครับ เมื่อได้หมูครบตามจำนวนแล้วก็ต้องรีบกลับ เพราะว่าลูกหมูอยู่ในถุง อาจจะร้อนแล้วก็ไม่ค่อยมีอากาศหายใจนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวต้องรีบเอาลูกหมูลงก่อนนะครับ เอาละครับ นี่แหละครับ ได้คอกใหม่กลับมาอยู่บ้านใหม่แล้ว อ้าว แม่ให้แม่แกะ นี่ครับ นี่ ครับ เดี๋ยวไปเอาตัวที่เหลือๆกันต่อครับ นี่นะครับก็เอามาเทรวมกันหมดแล้วนะครับ
นี่นะ
นี่นะครับลูกหมูพันธุ์เหมยซานพี่สาวก็ไปซื้อมาจากชาวบ้านทั้งหมดประมาณสิบสี่ตัวนะครับ พี่สาวจะเอามาขุนจนโตอีกหน่อยนึงแล้วก็จะได้ขายต่อไปนะครับ ครับสำหรับการเลี้ยงลูกหมูเหมยซานของชาวบ้านที่นี่ก็เป็นอาชีพเสริมอย่างหนึ่งที่ชาวบ้านนิยมเลี้ยงเพราะว่าหมูดำหรือว่าหมูเหมยซานก็เป็นที่นิยมบริโภคของ ชาวบ้านแถบนี้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก็เหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแนวบ้านๆแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับคลิปนี้ลากันแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ